นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าวันนี้โครงการคนละครึ่ง พลัส เปิดให้ใช้สิทธิ์เป็นวันแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยมีผู้ลงทะเบียนครบ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ ส่วนร้านค้ามีผู้ลงทะเบียนแล้วประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น รายมีทั้งผู้ประกอบการรายย่อยร้านบริการนวดสปาและรถรับจ้างสาธารณะที่มีใบอนุญาตขนส่ง
ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ก็ครบถ้วนนะครับฝั่งร้านค้าต้องขอบคุณร้านค้าเช่นเดียวกันนะครับร้านค้าตอนนี้ตัวเลขทั้งหมดนะครับที่ลงทะเบียนแล้วนะครับประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น รายก็ต้องบอกว่าคึกคักมากต้องขอบคุณร้านค้าร้านค้าไม่ต้องกังวลนะครับยังสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมก็เชิญชวนนะครับร้านค้าต่างๆมีสิทธิ์นะครับยังลงทะเบียนได้ถึง สิบเก้า ธันวาคม
นายวินิตวิเศษสุวรรณภูมิผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่าธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนได้เตรียมระบบไว้พร้อมรองรับการใช้จ่ายของประชาชนแล้วโดยแนะนำให้สมัครใช้งานบริการ G-Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังและเติมเงินเข้า G-Wallet ไว้ล่วงหน้าเพื่อใช้สำหรับการสแกนจ่ายในการซื้อสินค้าทั้งนี้ผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เพื่อป้องกันการถูกตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการส่วนการใช้สิทธิ์ผ่านผู้ให้บริการระบบขนส่งอาหารหรือ Food Delivery Platform ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปซึ่งมีผู้ให้บริการจำนวน สี่ รายได้แก่ Grab ไลน์ แมน Shopee Food และ Robinhood ปฏิพล สถาพรหมมารายงาน